ฮัลโหล จากนี้ไปนะครับ ใครที่ทำเนื้อหาในเว็บไซต์ได้คุณภาพต่ำ โอกาสที่จะหลุดจากผลค้นหาของ Google ก็จะมีสูง เพราะล่าสุดอลิซาเบธ ทักเกิลผู้อำนวยการด้านผลิตภัณฑ์ของ Google ได้ออกมาบอกว่า Google ได้ทำการปรับอัลกอริทึมใหม่ ซึ่งจะมีส่วนสำคัญอยู่ 2 ข้อ ข้อแรกนะครับ Google จะเพิ่มอันดับให้กับเว็บที่มีเนื้อหาคุณภาพสูงๆ แล้วก็จะพยายามเคลียร์เว็บที่มีเนื้อหาไม่ original หรือไม่เป็นต้นฉบับนั่นเอง ข้อที่ 2 นะครับ Google จะทำการลดอันดับหรือเคลียร์ออกจากผลค้นหา เว็บที่มีเนื้อหาต่ำแล้วก็ชอบทำซ้ำๆนะโดยเฉพาะในยุคนี้คนใช้ AI กันมากในการผลิตเนื้อหา ซึ่ง AI เนี่ยเขาจะเอาเนื้อหาจากหลาย ๆ ที่มายำยำยำกลายเป็นเนื้อหาใหม่ ซึ่ง Google สามารถตรวจจับได้นั่นแหละครับ Google เลยบอกว่าช่วยทำเนื้อหาที่มัน original แล้วก็มีคุณภาพกับผู้ใช้จริง ๆ ด้วยเถอะ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปคุณต้องทำเนื้อหาให้ตรงกับความต้องการของกลุ่มเป้าหมาย และเป็นประโยชน์กับผู้ใช้ และที่สำคัญคือยิ่งเป็น original ได้ยิ่งดีครับ